สวัสดีครับพบกับครูเสือนะผมคนเดิมในตอนที่มีชื่อว่าอาทิตย์ละ 2-3 คอร์ดนะครับ EP นี้ครูเสือจะมาสอนจับคอร์ด C sharp นะครับผมใครอยากรู้ว่าคอร์ด C sharp เนี่ยมีวิธีการจับยังไงไปดูกันคอร์ด C sharp นะครับผมมีวิธีการจับดังนี้นิ้วชี้ของเรานะครับผมทาบลงไปที่ช่องที่ 4 นะโดยที่เราเนี่ยจะแตะถึงแค่สายที่ 5 เท่านั้น สาย 6 เนี่ยเราปล่อยไว้ปล่อยให้มันบอดไว้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ไอ้3นิ้วนี้นะฮะเราจะจับไปที่กดลงไปที่ช่องที่ 6 นะครับผมนะแบบนี้นะนิ้วกลางของเรานะฮะแตะไปที่สาย 4 ช่องที่ 6 แล้วก็นิ้วนางนะครับผมแตะไปที่สาย 3 ช่องที่ 6 นิ้วก้อยแตะไปที่สาย 2 ช่องที่ 6 ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตามภาพเลยนะเดี๋ยวดูภาพตามไปด้วยอันนี้คือคอร์ด C sharp major นะครับผมแบบนี้เราก็เล่นมาเลยเป็นยังไงกันบ้างครับผมคอร์ด C sharp major นะครับผมจริงๆก็จับไม่ยากเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมทำซ้ำๆไปเรื่อยๆใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ซ้ำๆนะผมค่อยๆดูนะค่อยๆกดตามทีละนิ้วนะผมเพียงเท่านี้นะผมเราก็จะสามารถจับคอร์ดต่างๆที่ครูเสือสอนได้อย่างง่ายได้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมเพจนะฮะครู CHEER Music ไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ EP ถัดไปบ๊ายบาย